อุ้ยพี่เก้งอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือบลูทูธ Sound System โดนัทเอาไว้เชื่อมต่อกับมือถือ
อื ม อ๋อฟังเพลงได้สิคะ
ใช่ ส่วนลำโพงอยู่ตรงนี้
ดีจังเลยค่ะอย่างนี้โดนัทก็ได้เต้นทั้งคืนทั้งวันแน่นอนเลย
ใช่ ตอบโจทย์ที่โดนัทต้องการแน่นอน
เอ๊ะทำไมห้องนี้ ยี่สิบสาม ตารางเมตรเองเหรอคะเนี่ยทำไมดูกว้างดูโปร่งมากเลยคะ
ก็โครงการ Modiz Rhyme รามคำแหง
ค่ะ
โครงการให้ความสูงอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบเลยนะโดนัท
สองเมตรเจ็ดสิบ
และยังไม่พอเพียงเท่านั้นโดนัท โครงการเขายังให้กระจกแบบเต็มบานมาขนาดนี้โดนัทสามารถมองวิวได้เต็มตาเลยนะโดนัท
อุ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะพี่เก้งแล้วห้องนี้เขาให้อะไรบ้างคะ
แถมฐานเตียงให้ห้าฟุต ตู้เสื้อผ้าแบบบานกระจก พร้อมแอร์อินเวอร์เตอร์ของไดกินด้วยโดนัท
อุ้ยใช่รุ่นที่กันฝุ่น พี เอ็ม ได้ไหมคะ
ใช่ถูกต้องแล้ว
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
เดี๋ยวพามาดูห้องครัวกันต่อนะโดนัทมาเลย ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าสองหัว พร้อม top hood ดูดควันต่อด้านนอกให้ด้วยนะโดนัท
อ๋อได้ที่ดูดควันด้วย
ยังไม่พอ อันนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำโครงการก็แถมให้ด้วยอยู่ด้านล่างตรงนี้
อุ๊ยดีจังเลยค่ะ
อันนี้แหละที่โครงการเขามี present อยู่ ชั้นตรงนี้จะเป็นที่เอาไว้สำหรับวางของ ซึ่งโครงการก็แถมมาให้
ห้องนี้ว่าเจ๋งแล้วเดี๋ยวโดนัทพาไปดูอีกห้องนึงนะคะโดนัทชอบห้องนี้มากเลยค่ะพี่เก้งแล้วโดนัทเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆท่านก็คงชอบเหมือนโดนัทเช่นเดียวกัน
ฟังก์ชันดีมากเลยนะโดนัทห้องนี้
ใช่ค่ะพี่เก้งตรงนี้เป็นโซฟาด้วยสามารถวางเป็นโซฟาปรับนอนดูหนังได้เลยแล้วตรงนี้สามารถทานข้าวได้อีกด้วย
อืม อืมฟังก์ชันดีมากเลยนะโดนัท ครัวเป็นสัดส่วนด้วย มีทั้งเตาไฟฟ้าซิงค์ล้างจาน และแถมครัวยังอยู่ติดกับระเบียงด้วย นอกจากนี้เวลาทำกับข้าวกลิ่นก็ไม่มีด้วย
ส่วนตรงนี้ค่ะพี่เก้งเป็นห้องนอนสามารถเชื่อมต่อกับห้องน้ำได้เลยค่ะห้องนอนนะคะมีเตียงตู้เสื้อผ้าสามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลยแล้วก็จะมีไฟเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะตรงตู้เสื้อผ้ามาดูตรงนี้ค่ะมีที่เสียบชาร์จมือถือให้ด้วยค่ะและยังมีโต๊ะเครื่องแป้ง built-in ให้ด้วยค่ะและยิ่งไปกว่านั้นทางโครงการยังมีระบบความปลอดภัยด้วยนะคะก็คือ Digital Door Lock มีทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันนะคะสามารถใช้ Finger Scan Key Card แอปพลิเคชัน Password หรือว่ากุญแจก็ได้ค่ะหุ่นพี่แก้งสองห้องนี้น่าสนใจทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ก็เหมาะสำหรับนักศึกษา หรือว่าพนักงานออฟฟิศจะซื้อไว้อยู่เอง
อืม
หรือว่าลงทุนปล่อยเช่าก็ได้นะครับโดนัท
แล้วถ้าทุกคนสนใจจะจองห้องต้องทำไงนะคะพี่เก้ง
ก็สามารถเข้ามาได้ที่สำนักงานขายตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ พวกเรายินดีต้อนรับครับ